สวัสดีครับผมน่านนภสินธุ์นะครับ วันนี้ จะมา ทำโอเลี้ยง จะมาสาธิตการทำโอเลี้ยงนะครับ ผมหรือไม่ก็ เป็นวิธีต้มโอเลี้ยงนะครับ แบบบ้านๆของผมเองนะครับ เพื่อเตรียม ทำขายในวันพรุ่งนี้นะครับนะ มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์การทำโอเลี้ยงฮะก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เป็น กาแฟโบราณนะครับ นี่นะฮะ ตานี้เลยนะครับ หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ใบเตย แล้วก็มีใบเตยแค่นี้นะครับ แล้วก็เกลือ นิดหน่อยนะครับ นี่ก็คือการ เอา ใบเตยใส่น้ำแล้วก็โรยเกลือลงไป นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเค็มนะครับ การโรยเกลือก็จะช่วยทำให้ โอเลี้ยงที่ต้มออกมานะครับ กลมกล่อมนะฮะ ก็ใช้น้ำประมาณ อันนี้ก็หม้อประมาณ10 ลิตรเนาะ ก็ เหลืออีก2ข้อมือนะฮะเกือบเต็มหม้อนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเท โอเลี้ยงลงไปตอนหม้อเดือดแล้วนะครับ พอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมา ขั้นตอนต่อไปนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ ใช้กาแฟ ผงกาแฟไปนะฮะ ผมจะใช้แค่ครึ่งถุงเท่านั้นนะครับ ก็เทลงไปนะครับ ระหว่างเทก็ระวังเราต้องดูด้วยว่า น้ำมันเดือดมาก มันจะทำให้กาแฟล้นปากหม้อได้นะครับ ต้องลดไฟลงกลางๆนะครับ พอน้ำมันเดือดแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ใช้กระบวยคน คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆ แล้วมันจะได้น้ำสี ดำสวยเลยทีเดียวนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ หรือว่ายังไม่เสร็จนะฮะ ยังเหลือต้องใช้ ผ้ามารองนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะทำยังไงนะครับ นะครับ นี่ผมก็คนได้ที่แล้วนะครับ คนจนแบบ กากของกาแฟ ลอยขึ้นมานะครับ ก็ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการตัก เพราะว่ามันใหญ่กว่ากระบวยเนาะ มันจะได้ตักได้เร็วๆนะครับ นี่ฮะ นี่คือสีของกาแฟโบราณนะครับ ซึ่งเราจะ ทำโอเลี้ยงในวันนี้นะครับนะ สำเนียงก็จะผิดเพี้ยนไปหน่อย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะพากลับมาดูตอนผม ตวงเสร็จนะครับนะ เดี๋ยวมากันนะครับ ตอนนี้ผมก็ตวงเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มาขนาดนี้เลยนะครับนะ เกือบเต็มถังนะครับ ในน้ำมันสดสวยนะครับเนี่ย ขั้นตอนสุดท้าย ก็จะเป็นการ เทน้ำตาลนะครับนะ เดี๋ยวผมไปหยิบน้ำตาลสักครู่ก่อนนะครับ ครับผมจะใช้น้ำตาลนี่นะน้ำตาลทรายนะครับ ตรามิตรผลนะครับหรือยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนะ ผมใช้1 กิโลเลยนะครับ ก็เทลงไปหมดนี่เลยนะครับนะ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ เทเข้าไปหมดแล้วก็คนให้เข้ากันนะฮะ คนให้น้ำตาลมันละลายเข้ากันกับโอเลี้ยงนะครับ จะได้รสชาติที่หอมกลมกล่อมนะครับนะ ใครที่ทำกินเองก็ทำได้นะครับทำขายก็ทำได้นะครับสูตรนี้นะครับ ทำได้ทำง่ายขายคล่องนะครับนะก็ ส่วนผสมไม่ยากนะครับส่วนผสมก็มี ผงกาแฟโบราณครึ่งถุงนะครับผมต้มทีละครึ่งถุงนะครับก็ ถุงหนึ่งก็38 บาทเท่านั้นเองนะครับใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับนะผม ไม่ฟิกยี่ห้อนะครับนะ แล้วก็น้ำตาล1 กิโลนะครับใบเตย2 ต้น น้ำประมาณเกือบ10 ลิตรนะ ไม่ถึง10 ลิตรหรอกครับประมาณ 5-6 ลิตรนี่แหละ นะครับนะ แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยนะครับก็ถือว่า เป็นส่วนประกอบนะครับใครที่อยากจะ นำสูตรนี้ไปทำขายนะครับก็เชิญนะครับผม ถือว่าเป็นสะพานบุญช่วยบอกต่อกันนะครับผมนะใครที่ยังหาอาชีพกันอยู่ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับนะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว นะครับนะ บ้างนะครับสูตรต้มโอเลี้ยงนะครับในแบบบ้านๆของน่านนภสินธุ์นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับผมนะ ใครที่อยากจะนำไป ปรุงทำเป็นอาหารหรือทำเป็นเครื่องดื่มยามเช้า หรือว่ายามอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าใครที่อยากนำไป ปรุงผสมทำ เป็นอาชีพก็ได้นะครับผมนะยินดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ